สวัสดีค่ะ พบกับ Property by Care นะคะ วันนี้พามาชมโครงการ Sea Hill Condo เช่นเคยค่ะ ที่ติดกับถนนสุขุมวิทนะคะ ทุกคนด้านหน้าโครงการเนี่ยจะมี ร้านค้าต่างๆนะคะ ร้านอาหารนะคะ หรือออฟฟิศต่างๆเนี่ยอยู่ด้านหน้าทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในโครงการเนี่ยว่าจะน่าสนใจขนาดไหนค่ะ และแคร์ก็อยู่ภายในห้องแล้วนะคะ ห้องนี้นะคะมีเนื้อที่ทั้งหมด ห้าสิบสอง ตารางเมตรค่ะ เป็นห้องมุมชั้น ห้า นะคะ โดยภายในห้องนะคะ เปิดประตูเข้ามาเนี่ย เราจะเจอในส่วนของห้อง living room ค่ะ คือทางเจ้าของเนี่ยเขาติด wallpaper ให้ทั้งหมดแล้วนะคะ ทำให้ดูมีความโปร่งโล่งสบายมากๆเลย และด้านซ้ายมือของแคร์นะคะ จะเป็นในส่วนของระเบียง ซึ่งระเบียงเนี่ยจะมองเห็นทั้งวิวภูเขาและวิวทะเลเนี่ยสบายตา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เราจะมีความผ่อนคลายมากๆนะคะ มาดูภายในห้องนอนกันนะคะ ห้องนอนเนี่ยจะมีเฟอร์นิเจอร์ built-in ให้ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ โต๊ะเครื่องแป้ง built-in พร้อมกระจกเงาด้วยนะคะ รวมถึงในส่วนของเตียงนะคะ ที่ทางเจ้าของเนี่ยเตรียมไว้ให้หมดแล้วนะคะ ซึ่งจะบอกว่าห้องนี้นะคะ หัวเตียงเนี่ยจะหันไปทางทิศตะวันออกนะคะ ห้องครัวเนี่ยก็จะเป็นครัวปิดนะคะ เราเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องของการทำกับข้าวหรือการทำอาหารเลยค่ะ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยจะไม่ไปรบกวนภายในห้องนอนหรือว่าห้องนั่งเล่นเลยค่ะ พร้อมถึงซิงค์ล้างจานและ built-in ต่างๆเนี่ยเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ถัดจากห้องครัวนะคะ มันจะมีในส่วนของ ระเบียงค่ะ ระเบียงเนี่ยด้านนอกเนี่ยจะสามารถวางเครื่องซักผ้าและทางเจ้าของเนี่ยเตรียมเครื่องซักผ้าไว้ให้แล้วนะคะ มาดูในส่วนของห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำเนี่ยจะมีอ่างจากุชชี่นะคะ ถ้าใครอยากอาบน้ำอยากพักผ่อนเนี่ยโดยเฉพาะคุณผู้หญิงเนี่ย สามารถมาใช้ได้เลยนะคะ อาจจะตอบโจทย์คุณผู้หญิงมากๆเลยนะคะ หรือว่าถ้าไม่อยากนอนอาบน้ำเนี่ยก็สามารถยืนอาบน้ำได้เลยนะคะ เพราะว่าทางโครงการเนี่ยเตรียมไว้ให้ทั้งแบบยืนอาบแล้วก็นอนอาบเลยค่ะ เรามาดูในส่วนของส่วนกลางกันนะคะ ที่อยู่ชั้นสามค่ะ จะประกอบไปด้วยสระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนสค่ะทุกคน คือสระว่ายน้ำเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่ออกแบบมาเนี่ยมีความเป็นส่วนตัวแล้วก็น่าใช้มากๆเลยนะคะทุกคน ว่ายน้ำไปด้วยแล้วก็มองเห็นธรรมชาติไปด้วยค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ส่วนกลางด้านบนนะคะ จะเป็นชั้น rooftop ค่ะ ที่สามารถมานั่งรับลมชมวิวหรืออยากจะมานั่งอ่านหนังสือนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะจะเป็นส่วนที่สามารถออกกำลังกายได้ด้วยนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าลมเนี่ยพัดผ่านตลอดเวลาเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจคอนโดสวยๆ วิวสวยๆ ห้องสวยๆ แบบนี้นะคะ สามารถติดต่อแคร์มาได้เลยนะคะสำหรับโครงการนี้นะคะ โครงการ Sea Hill Condo ค่ะหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำชั้นห้านะคะ ถ้าสนใจก็อย่าลืมติดต่อกันมาเยอะๆนะคะ หรืออยากจะมาดูห้องจริงก่อนก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ